ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะนะครับนำวิธีการดูเหรียญนะครับ10 บาทแบบ2สีนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญนะครับ ที่มีการปลอมมากนะครับ เหรียญ10 บาท2สีนี้นะครับ เหรียญจริงนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอย่างนี้นะครับด้านหน้านะครับ วงขอบนอกและวงขอบในนะครับจะมีสีขาว เป็นมันวาวนะครับ พื้นเหรียญจะไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ เหมือนขน จะมี ความมันวาวนะครับ พระบรม ฉายาลักษณ์นะครับ ฉลองพระองค์ฉลองพระเนตรนะครับ จะคมชัดนะครับ ตัวอักษรนะครับตัวเลขนะครับ ก็คมชัดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั้นนะครับ วงขอบเหรียญนะครับ จะนูน สูงนะครับ เส้นระหว่างนะครับเส้นระหว่างขอบ นะครับระหว่างขอบเหรียญที่เป็นสี เหลืองกับสีขาวนะครับ จะติดคมชัดนะครับ แล้วก็นะครับพื้นเหรียญกับ มีลักษณะ เป็นมันวาวนะครับ ส่วนเหรียญปลอมนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ด้านหน้านะครับ พื้นเหรียญนะครับวงขอบนอกทั้งวงขอบในนะครับ จะนะครับ มีรอยขีดข่วนนะครับคล้ายเส้นขนแมวเล็กๆนะครับ นะฮะ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ฉลองพระองค์ฉลองพระเนตรนะครับรวมถึงตัวอักษรตัวหนังสือนะครับ จะ เลอะนะครับ บางครั้งจะเบลอลบเลือนนะครับ ไม่ติดติดไม่คมนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ สังเกตได้ง่ายก็คือนะครับ พื้นเหรียญนะครับจะมีรอยขีดข่วนนะครับคล้ายเส้นขนแมวนะครับ เส้นแบ่งระหว่างขอบเหรียญนะครับ จะไม่ติดจะไม่คมนะครับ เส้นแบ่งระหว่างสีเหลืองกับสีขาวนั้น วงขอบนี้จะไม่คมนะครับ เส้นขอบเหรียญนะครับ จะไม่นูนสูงนะครับ จะ ตื้นบ้างต่ำบ้างสูงบ้างนะครับ ไม่สม่ำเสมอกันนะครับ นี่คือ ในเหรียญ10 บาทนะสองสีเจ็ด ในปีที่ โรงกษาปณ์กรมธนารักษ์นะครับ ได้ทำการตรวจพบนะครับเหรียญ10 บาทสองสีที่มีการทำปลอมนะครับ ได้แก่ปีพ.ศ. 2500 นะครับ 45 นะครับ กับ ปีพ.ศ. 2540 นะครับ อย่างที่ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ อาจจะดูยากสักหน่อยนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้คือ เหรียญปลอมนะครับ ในปีพ.ศ. 2545 นะครับ และปีพ.ศ. 2540 นะครับ ส่วนมากนะครับ การปลอมนะครับ หนึ่งก็คือนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ จะหันตามกันนะครับ ในลักษณะที่เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ อย่างปี2ปี45กับปี40นี่นะครับ แล้วก็ในปีพ.ศ. 2532 นะครับ แล้วก็ปีพ.ศ. 2538 นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ จะดูลบเลือนนะครับ ลบเลือนนะครับ เส้นแบ่งขอบ จะ สูงบ้างต่ำบ้างนะครับ ไม่คมชัดนะครับ ขอบเหรียญวงนอกนะครับ จะไม่ นูนสูงเสมอกันนะครับ จะ มีลักษณะนะครับ สูงต่ำไม่เสมอกันนะครับ ขอบวงขอบนอกนะครับ ใน และก็นะครับ ในปีที่พบอีก ทีหนึ่งก็คือปีพ.ศ. 2539 นะครับ ซึ่งมี2แบบนะครับ แบบเหรียญกาญจนาภิเษกกับแบบปกตินะครับ ในเหรียญกาญจนาภิเษกนั้นนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ จะหันตามกันนะครับ เนื่องจาก เหรียญกาญจนาภิเษกนั้นเป็นเหรียญ กษาปณ์ที่ระลึกนะครับ ส่วนแบบธรรมดานั้นด้านหน้ากับด้านหลังจะ หันคนละทางนะครับ หันกลับกันนะครับ จุดที่พบนะครับว่าปลอมนะครับส่วนมากนะครับ ในเหรียญปี 39 นี้นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ จะเบลอนะครับ จะเบลอนะครับ แล้วก็ขอบเหรียญวงนอกนะครับ จะไม่นูนสูงนะครับ นี่นะครับเบลอนะครับ ที่ ภาษา พวกที่ซื้อขายเหรียญเขาบอกว่าอะไรนะครับเหรียญบล็อกอะไรนะบล็อกปารีสหรือบล็อกอิตาลีหรืออะไรเนี่ยเหรียญปลอมนะครับเตือนให้ระวังนะครับเหรียญปลอมนะครับ ซึ่งและในปีต่อไปนะครับก็คือปี 2549 ครับ กับปีพ.ศ. 2550 นะครับ ซึ่งนะครับลักษณะของการปลอมก็คือนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับจะหัน ตามกันนะครับหรือหันไปทางเดียวกันหรือ ที่เขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรตรงนะครับ เก๊นะครับ แล้วก็ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ พระบรมฉายาลักษณ์ตัวอักษรนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นตัวเลขนะครับจะลักษณะเบลอแล้วเบลอนะครับไม่ชัดนะครับ จำไว้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนี้นะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังต้องหันไปคนละทางนะครับ ผมเคยเตือนหลายครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆก็ ไม่พากันเชื่อในเรื่องนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะของเหรียญปลอมนะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ เหรียญนี้นี่ เป็นเหรียญที่ปลอมได้อย่างใกล้เคียงที่สุดนะครับ นี่ครับที่ให้ท่านเห็นนี่คือการปลอมที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ แต่ก็ ยังไงก็คือของปลอมนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ ถ้าด้านหน้ากับด้านหลังหันไปทางเดียวกันนะครับ ท่านไม่ต้องสงสัยอะไรเลยนะครับ ก็คือปลอมอย่างเดียวนะครับ ให้เพื่อนๆช่วยแชร์นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงชอบนะครับแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วย